พี่ดูดิถ้า
ท่าน
-1จริงๆ
ฮะใครพูดที่อะไรวะ ใครพูดอะไรวะ ขอบคุณครับ วันนี้อยากจะบอกว่าทำไมผมถึงร้องเพลงนี้บางท่านอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยทำไมวันนี้มึงต้องแต่งตัวดี ต้องใส่สูท นั่นสิครับ ผมใส่ทำไม ผมอยากจะย้อนอดีตไปครับ ไปนึกถึงความรักของหนุ่มสาวเมื่อสมัยก่อน เดี๋ยวนี้คนเรารักกันง่ายจีบกันง่ายมันก็เลิกกันง่ายครับ คนเราน้องใครวะ เมื่อก่อนคนเราก็จะรักกันได้ต้องผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านอุปสรรคจากผู้หลักผู้ใหญ่อีกมากมายสมัยนี้ครับเล่นแชทเล่น IG เล่น Facebook ติดต่อกันวันสองวันสมสู่กันแล้ว ผมอยากจะบอกว่าอยากจะเอาละครเรื่องนี้ให้ท่านเป็นอุทาหรณ์สอนลูกหลานท่านว่า คนเรากว่าจะรักกันได้ถ้าหากไม่มีอุปสรรคความรักจะไม่แนบแน่นครับเราจะพาคุณผู้ชมไปดูความรักของทองกวาวกับไอ้คราวกว่าเขาจะรักกันได้มันยากเย็นแสนเข็ญสักเพียงใดฉากแรกพาท่านมาพบกับไอ้คราว
พวกเราชาวนาอยู่กับควายพอเสร็จงานไทยก็ขี่ควายจมจู
เฮ้ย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  เฮ้ย ชีวิตของไอ้ขาวมันอาภัพ ความรักของมันโดนกีดกัน จากพ่อกำนัน ทองกวาวจากบ้าน นอกไปเป็นเวลา4 ปีแต่ไม่เคยกลับมาหาไอ้ขาว ด้วยความเศร้าเสียใจของมันมันจึงพึงระเพิงเอาว่า
ทำไมชีวิตข้าไอ้ข้าว ต้องเป็นอย่างนี้ด้วยวะ โชคชะตาวาสนา ทำไมต้องเกิดมาเป็นคนจนด้วย โธ่ ไอ้ควาย รักผู้หญิงกับเขาอยู่คนหนึ่ง พ่อเขาก็ส่งไปเรียนกรุงเทพ ไม่ย้อนกลับมาหาเราทำไมชีวิตต้องเป็นอย่างนี้ด้วย โธ่ไอ้ควาย ถ้าชีวิตเราเป็นแบบนี้ ชีวิตจะเกิดมาทำไมวะน้อยเนื้อต่ำใจในวาสนาโธ่
เฮ้ย อ้าวไอเวนไปด่าเขาทำไมอ่ะไม่ด่าเขาทำไม
ด่าหนูก่อน
มันไม่ได้ด่ามันลำพึงลำพันไงแล้วมึงเล่นเป็นอะไร
ควาย
ควายพูดไม่ได้ไอ้เหี้ย พ้นไป
หน้าเขาสวยอะ
อะไรนะ
หน้าเขาสวยอะ
เออก็นั่นเป็นควายทำไมหน้าไม่ทาหน้าดีๆวะ
หน้าเขาสวยอะ
เออ มึงแต่งหน้าสวยอ่ะมึงไม่ดูอีนัตตี้เห็นว่ากลับมาเมื่อไหร่ก็สกปรกเมื่อนั้นน่ะ
ทาท้ายเขาหน่อยท้ายเขาหน่อย
ไม่ดู ควายมันต้องหน้าดี ดูในควายมันต้องหน้าตามันดู สดใสหน่อยนี่มันแต่งหน้าเขียนคิ้วไม่ใช่ควาย เออนี่เหมือนควายใช้ได้แล้ว
ชีวิตข้าอีกครั้ง ต้องมารออีทองกวาวมันทุกๆวัน อีก กูก็มีแต่มึงเนี่ยแหละวะ ที่คอยอยู่เป็นเพื่อนกู กูจะรออีกนานแค่ไหน ไอ้ควายเขาเรียก
เออเป็นควายก็ได้ตังค์
ไอ้ควาย จะไปไหน
ล้างหาเฮียอะไร
โอ้โหเหี้ย ควายใส่กางเกงในสีสวยกว่ากูอีก มึงไปซื้อกางเกงในที่ไหนมาวะ
ชีวิตเรามันจน คนจนมันเป็นยังไง
ไม่มีจะแดกไงเวร คนจนก็ไม่มีจะกินนะดิ
คุณพี่ครับ
ว่ายังไง
ชีวิตผมเนี่ยเดือดร้อนมากๆเลย
เดือดร้อน
ทำอะไรก็ไม่ขึ้น
ทำไมวะ
ถ้าเกิดผมมีเงินอยู่ก้อนหนึ่งนะครับ
มึงมีเป้าหมายแล้ว
ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมจะไปลงทุนเกี่ยวกับฟาร์มปลา
โอ้ยตอนนี้การประมงกำลังมาแรง
ใช่ครับคุณนะ
ความคิดมึงดีไอ้ขาว
ถ้าหากว่าปลาได้กำไรแล้ว
เออ
ผมนี่นะจะเอาเงินจากได้กำไรปลาไปโปะกุ้งหมดเลยโปะ
ตอนนี้กุ้งกำลังมาแรงมึงเชื่อพี่ลงทุนให้เต็มที่
กุ้งตอนนี้เนี่ยมาดีมาก
ถูกต้อง
ถ้าหากว่าได้กำไรจากกุ้ง
เออ
ผมจะไปโปะปลาให้หมดเลย
เฮ้ยเอาไปโปะปลาออกมา ไอ้เหี้ยตับตับปูปลา มึงปัญญาอ่อนปะเนี่ย
มันออกเสือหมดเลยอ่ะ
ระหว่างที่ไอ้ขาวระพึงระพันอยู่นั้นมันไม่รู้หรอกว่าทองกวาวได้กลับมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาหามันที่นี่ โชค ทองกวาวรู้ว่าไอ้ขาวอยู่ที่นี่รีบเดินทางมาหาคนรักทันที เฮ้ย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 
พี่ขาวจ๋า
ทองกวาว
ฉันคิดถึงพี่ขาวจังเลย
ว่าพอ
ทองกวาวจ๋า
พี่ขาวรู้ไหมว่า3 ปีที่ฉันหายไปเนี่ยฉันคิดถึงพี่ขาวที่สุดในโลกเลยพี่ขาว
โถทองกวาว พี่ก็คิดถึงทองกวาว
ฉันคิดถึงอ่ะใจจะขาดอยู่แล้ว
คิดถึงทองกวาวมากๆเลย
เฮ้ย มึงเป็นอะไรนักหนาวะเนี่ยฮะ
มาจากไหนเนี่ย
มาจากกรุงเทพ
มาจากกรุงเทพ
เออ
มึงห่อข้าวเหนียวมากินเหรอ
มึงรู้ได้ยังไง
ที่ผายปลาสลิดเหม็น
อะไร
ข้าวเหนียว
เป็นควายพูดไม่ได้ลงไป
อะไรอ่ะ
มึงโวยวายทำไมเนี่ยฮะทำไมเนี่ย
ก็ข้าวห่อออกแล้วถอกทุบ
ไปถึงว่าน้องวิ่งเข้าวิ่งออก ไม่ต้องวิ่งเข้าวิ่งออกยืนอยู่กับที่
ทองกวาว
พี่ขาวจ๋า
เจ้าหายไปไหนมาตั้ง3 ปี
ฉันคิดถึงพี่อ่ะฉัน3 ปีไม่ได้เจอกันเลยฉัน
พี่เพิ่งรู้
ส่งจดหมายมาแต่ก็ไม่รู้ว่าพี่ได้รับหรือเปล่า
จะส่งจดหมายมาหาพี่อย่างนั้นเหรอ
ใช่อ่ะสิแต่พี่ไม่ตอบเลยอ่ะแสดงว่าพี่ต้องไม่เจอ
พี่ไม่ได้จดหมายเลยทองกวาว
เฮ้ยมึงทำไมเรื่องมากจังวะเฮ้ย มึงเป็นอะไร
ไม่เข้าไม่ออกทิพหายแช่เลย
เอาพวกมึงไม่ให้เขาเดินเข้าเดินออกเขายืนเฉยๆอะดิมึงเอาไง เอาไง
มึงก็เอาไปคุยข้างหลังสิ
อ๋อเอาไปคุยที่อื่นไปคุยตรงนู้นหนู
ทองกวาวมาคุยกับพี่
ไป คุยตรงนู้นควายเสียหัว
พี่ขาวจ๋า พี่ขาวรู้ไหมว่าฉันคิดถึงพี่ขาวที่สุดในโลกเลย
ทองกวาวกลับมาเมื่อไหร่ทองกวาว
พี่รู้ไหมว่าฉันน่ะ3 ปีที่ไม่ได้เจอพี่ฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับดูสิเนี่ยฉันไม่ได้กินข้าวมาตั้งหลายวันแล้วอ่ะ
เป็นไงมั้ง ตั้งหลายวันแล้วเหรอแล้วกินอะไรล่ะ
ใช่ กินก๋วยเตี๋ยว
อ้าวอีหนู ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวเหมือนกันลูก
เอาเหรอจ๊ะ
เออเหมือนกัน
พี่ขาวจ๋า
จ๋า
พี่รู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะกลับมาถึงบ้านตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
กลับมาถึงเมื่อวานแล้ว
แต่ว่าฉันออกจากบ้านไม่ได้อ่ะ
ออกจากบ้านไม่ได้แสดงว่าพวกนั้นไม่ออกมาใช่ไหมจ๊ะ
ฉันหลับ
แล้ว นี่ปัญญาอ่อนแล้วกูว่า
หลับจริงๆเอาก็ฉันเก็บแรงไงฉันเก็บเรี่ยวแรงเพื่อจะมาหาพี่ในวันนี้ฉันคิดถึงพี่จังเลย
แล้วทำไมไม่รีบมาหาพี่ล่ะ กวาวเอ้ย3 ปีที่ผ่านมาไอ้เขาไม่เคยมีใครเลย นั่งอยู่แต่บนหลังควาย ไอ้เขาคิดถึงแต่ทองกวาว พี่อยากจะลื้อฟื้นถึงความหลัง ที่เรานั่งหลังควาย และเราร้องเพลงด้วยกัน ทองกวาวเอ้ย เราย้อนอดีตความกันดีกว่าทองกวาว
ได้สิจ้ะพี่ ฉันน่ะ ไม่ได้นั่งหลังควายมาตั้งนาน
อีแชมไปไหน
อย่ารู้มากอยู่กับที่ อยู่กับที่มึงอะ
ควายตัวเดิมของเราทองกวาว
ฉันไปอยู่กรุงเทพมาตั้งนานไม่ได้นั่งหลังควายมาตั้งนานแล้ว
อะไรเฮ้ยมึงจะโวยวายทำไมวะไอ้ห่า
มึงจะขึ้นควายเป็นไหมเนี่ย
ขึ้นควายเขาก็ขึ้นถูกแล้วไง
เขาก็ขึ้นข้างหลังอีหาคือข้างหน้าเดี๋ยวก็เขาทิ่ม
โอ้ยหนูไปขึ้นข้างหลังลูกเออ
ทองกวาวเอ้ย ขึ้นไปนั่ง
นั่งเลยลูกนั่งเลยเออพอดรักกันหน่อย ไอ้เขา
อีชา นี่สินะภาพที่กูอยากจะเห็นมานาน กูอยู่กับแค่มึงอีแช่ม ทองกวาว พี่จะขึ้น
อ๋อ นี่ไหวเว้น มึงจะก้าวก็ขึ้นก็ขึ้นเลยเสือเตียนเอาตีนไปเขี่ยกับหัวควาย ไปนู่น
จำได้ไหมทองกวาว เราเคย นั่งทับทอดกอดรักกัน ร้องเพลงด้วยกัน พี่อยากจะร้อง คู่กับทอง นึกถึงวันเก่าๆที่เราเคยร้องด้วยกัน
ร้องสิจ๊ะพี่ฉันรอฟังอยู่
ฉัน รักเธอเท่าฟ้า ปรารถนา เธอยิ่งสิ่งใด
ไม่เอาอ่ะ ไม่เอา หยุดก่อน
ทำไมจ๊ะ ทำไมทองกวาว
มันช้าไปไม่ชอบชอบเพลงสนุกสนุกอ่ะ
ชอบเพลงสนุกสนุก
ใช่
แล้วจะเพลงอะไรอะจ๊ะทองกวาว
เพลงอะไรก็ได้ร้องมาเถอะ
อ๋อ
เอาเพลงสนุกสนุกใช่ไหม
เพลงสนุกสนุก
เดี๋ยวจัดให้ music จัดให้มาเลยเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยก เพื่อความรักของมันทั้งสอง เฮ้ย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  เฮ้ย อะไรของมึงเนี่ย
คือคืนจะไงที่พาย
เขากำลังร้องเพลงพ่อรักกันอยู่คุณมาโวยวายอะไร
อยู่คนเดียวก็หงอยดีอยู่เลยเฮียมีนางมาคึกคืนเลย
เอาเขากำลังเต้นสนุกสนุกคุณก็ปล่อยเขาสิครับ
กูหนัก
เอาเราเป็นควายเราก็ต้องทน เป็นควายพูดได้ไหม
ไม่ได้
เอาแล้วพูดทำไม
แล้วมึงเป็นใครอ่ะ
กูเป็นคน
แล้วมาคุยอะไรกับควายอ่ะ
ตัวครับ นั่งเลย
มา กูผิดอะไร
นั่งเลยทองกวาว
ในระหว่างที่ทองกวาวกับไอ้ขาวพ่อรักกันไอ้เหี้ยมึงก็ขยันไปเคลียร์ เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นมาเกมเป้าแตกทำไง ระหว่างที่ทองกวาวกับไอ้ขาวกำลังพ่อรักกันอยู่นั้นมันไม่รู้หรอกว่าไอ้เจอลูกกำนันเดินทางมาถึง
ลูกกำนันมาแล้ว ลูกกำนันมาแล้ว3 โล 10
โอ้ยเฮีย ลูกกำนันไม่ใช่ง้อโรงแรม
คนโรงแรมมาสิ
ไม่ใช่
เหรอ
ทำไมงุ้น
นี่ไม่
ไปเลยเดี๋ยว ไอ้จักรมึงเหมือนพ่อมาก
ไอ้
มึงเหมือนพ่อมาก มึงเหมือนตลกหัวล้านสุกเกษมไอ้สัก
คอแห้งน้องพี่เป็นห่วง กิน เต็มที่
ไอ้เหี้ยใครวะ
ไม่รู้เห็นวางอยู่ข้าง
เดี๋ยวพวกมึงไม่เท่าไหร่ไอ้เหี้ยแล้วเมื่อไหร่เขาจะหยุดแอคเนี่ย
เชิญครับพี่เจิดพี่เจิดเชิญ
โอ้โห
พี่เจิด
พี่เจิดครับพี่เจิดครับ พี่เจิดช่วยย้ายลูกน้องพี่เจิดมาด้านขวานิดนึงฮะ รู้สึกว่าพี่เจิดจะรักลำเอียงนะพี่เจิด
ขอโทษทีน้องเอ๋ยของพี่มันมาหือมาได้ไหม
โอ้โห ของพี่มันทำไมนะ
มาหือมาน้อง
โอ้โห ของพี่มาคือมานี่เมื่อวานไปเข้าปั๊มนี่ใกล้ๆเลย
เจิด
ไปเข้าปั๊มใกล้ๆกันเลยยืนเที่ยวคู่กันเลยไอ้โน่โอ้โหนี่จับยืน
ทำไมจับอย่างนั้น
ฮะ
เอาให้จับอย่างนั้น
ไอ้เหี้ยจับอย่างเงี้ยสลัดด้วยเดี๋ยวหลุดด้วยนะ เฮ้ยเขา มึงเห็นหรือเปล่าใครมา
อีแชง อยู่นี่ก่อนแชง
อยู่นี่เฮ้ยระวังตัวไอ้เจิดมาแล้ว
พี่เจิดมา
เฮ้ยเจอ
เจิด
เขาคุยด้วยนะคุยด้วย
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นด้วยลูกน้องเฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวพี่เคลียร์เดี๋ยวพี่เคลียร์
เอ๊ะ
มึงบอกมาด้วยนะ แบบนี้งานเดียวนะ
อะไรนะ
แบบนี้งานเดียวนะ
แบบนี้ให้แต่งงานเดียว
เออ
ไม่ใช่ความคิดกู
บอกพี่ไง
ความคิดมึง กูบอกแล้วว่าอย่าไง
เฮ้ยพี่จะ speak แล้วน้องพี่จะ speak แล้ว
อะไรนะพี่
speak
เฮ้ยสปีกแปลว่าอะไรวะ
speak แปลว่ามันคล้ายๆกับ spit นั่นแหละ เงียบไว้หาเลยไหว้ไปไหว้ไปพี่วันนี้ไหว้ครูเช้าเหนื่อย
ไม่รู้จักสปีกแต่สโมกก็พูดไปดิ
อ๋อ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยจะมาสปุกสปักอะไร
ครับพี่เจิด
เมื่อกี้นี่กูเห็นเหมือนน้องทองกาวเนี่ย
ทองกวาวครับทองกวาวครับ
ทองวาว
แหมอันนี้ฮาครับ
พี่
ลูกพี่เราฮาครับ
จบนอกมาน้องพี่พูดพี่จบนอกมาน้อง
ถ้ากล่าวว่าเก็บไว้พ่อมึงดม พ่อมึงอะดมแล้วก็นั่งนอนฟังเสียงครูด้วย
พี่เห็นน้องทองกวาวด้วย
ทองกวาวครับ
หายไปวิบวิบเห็นอยู่หลัดหลัด
หายไปวิบด้วย
อยู่ตรงโน้น
เฉลยว่าต้องเดินมาตรงนี้แน่
อุ้ยนักเลงใช้คำว่าชะลอย ไอ้แต่โคตรม้าเลยนักเลงไม่ใช่คำว่าชะลอย พี่นักเลงลิเกนี่หว่า
อ้าว
เป็นที่อะไร เป็นอะไร
ขำดูถูก
อ๋อหัวเราะ
ครู ถูกคนจน
ใช่
มึง ไอ้แค้วใช่ไหมวะ
ไอ้ขาว
ไอ้ขา
โอ้ยตัวนี้ออกมาหาไม่ไหวเลยว่ะไอ้สัส ไอ้ยี่ไม่หยุด อย่าเล่นดีมากเดี๋ยวมึงได้แต่งตัวงี้ทุกปีมึงอะ ไอ้สัสเล่นดีเหลือเกิน
แล้วมึงดูมันจะเดินไปไหนวะ เพพาที่แบบ
เอาเว้ย เอาร้อยเอาบาทเดียวนะที่เดินวนเนี่ยนึกอยู่กูจะพูดอะไรต่อ
ไอ้ข้าว
มึงเนี่ยต้องไปเรียนพูดกับอาจารย์จตุพลชมพูนิชมึงอะ
ไอ้ขาว คนอย่างมึงเลยเว้ย
ทำไมวะ
มันไม่มีสถุนรุ่นชาติ
สกุลหรือเปล่า
เป็นคนที่สถุนรุ่นชาติ
อ๋อเป็นมึงว่ากู
โอ้ยมีทุกเม็ด
ไม่สมควรที่จะมายืนอยู่เทียบเคียงกูเว้ย
แล้วมึงมาทำไมวะไอ้เจ๋กูถามมึงหน่อย
กูไม่ได้มีเรื่องจะมาคุยกับมึงกูมีเรื่องจะมาคุยกับดันลิงกูเว้ย มึงมีเรื่องจะมาคุยดาลิงมึงหมายถึงอีแฉ่งใช่ไหม
โอ้ยเหี้ย เอาไปถึงทองกวาว
ทองกวาวเป็นแฟนกูมึงจะมาคุยกับทองกวาวได้ยังไง
ทองกวาว
มันบอกทองกวาวเป็นแฟนมัน
มันไม่ถูก เคลียร์เคลียร์เคลียร์อันนั้น
เฮ้ยใจเย็น
อย่าเคลียร์เลย
อย่ามีเรื่องมีราว
อย่าเคลียร์เลยอย่าเลย
ดูเหมือนแม่เก็บกดอะ
อะไร
เหมือนแม่เก็บกดอะ
มึงรู้ไหมวะ
ทำไม
ที่น้องทองกวาวน่ะ
กูถามจริงมึงเมื่อยไหมมึงยืนอย่างนี้ ถ้าเมื่อยก็ยืนธรรมดา อ้าวไม่คุยกับกูด้วย
นี่
เรื่องน้องโอ้โหแบบ
มี character อยู่
ไอ้โน่อย่านั่งเป้าแตกนะกูบอกไว้ก่อนนะ
มันบังคับมันให้เราเป็น
นี่ไงมึงเทรนมันเอง
ได้ดังใจเลยชอบจังเลยอ่ะเล่นอย่างเงี้ยชอบจังเลยได้ดังใจอ่ะ
ขอบคุณแม่ปุ๊กนะครับ
ขอบคุณเลยนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจ นะฮะ ใครชอบให้นีโน่แต่งตัวแบบนี้บ้างครับ ใครอยากให้นีโน่ไหว้ครูและแต่งตัวอย่างนี้ทุกปีเขาเสียงปรบมือดังเลยครับ ถือว่าเป็นมติเอกฉันท์นะครับปีหน้า
เจิดเล่ารอยด้านหลังครับเจิดครับ
พอแล้วมั้ง
ด้านหลังรับรางวัลนู่นพี่สาวมา ขอบคุณนะครับ มึงเดินธรรมดาก็ได้โน่เอ้ย สมเพศกางเกงมึงว่ะ ถ้ากูเป็นไข่มึงกูอึดอัดไปหาเลย
เป็นคนเดินเลือกชุดเองนะ
ฮะ
เดินเลือกชุดเองเลย
เป็นคนเลือกชุดเองด้วย
โอ้เดินเลือกโอ้อันนี้เจ๋งว่ะอันนี้เจ๋งว่ะ
ชุดนี้สวยอะไรเงี้ยเขาชอบเขานะเอายังยืนเอียงอยู่
น้องอย่ามองพี่
เชื่อ
เดี๋ยวพี่จุ๊บซะ
นี่ ไม่เดินมีอะไรคุยกับมันเลย
ไอ้เจิดมึงมีอะไรมึงคุยมาเลยดีกว่าเว้ยเจิด
ที่ทองกวาวกลับมาจากกรุงเทพเนี่ยนะเว้ยเขาจะต้องกลับมาแต่งงานกับกูคนอย่างมึงเนี่ยไม่สมควรเว้ย
คนอย่างกูไม่สมควร ถ้าหากว่าคนอย่างกูไม่สมควรเนี่ยทองกวาวคงไม่รอกูมา3 ปีหรอกเว้ยเจิด
พูดเลยพูดเลย เออ
นี่มึงบอกทองกวาวรอมึง
มึงหยุดเดินสัก 5 นาทีได้ไหม กูเวียนหัวกับมึงมากเลยมึงยืนอยู่กับที่อ่ะ
ทองกวาว คัมมอนคัมมอน
มานี่มานี่
โอ้โหมีตัวแปรนี่หว่า
คัมมอน
อะไรของพี่เนี่ยพี่เจิด
ทองกวาวจ๋า น้องอย่าไปยุ่งกับไอ้ขาวมันเลยคนอย่างไอ้ขาวน่ะมันไม่มีสกุลลุนชาติ บ้านช่องมันก็ไม่มี เดี๋ยวพี่จะพาไปเที่ยวพี่ไปสร้างคฤหาสน์มาใหม่น้องทองกวาวจ๋า
คฤหาสน์พี่อยู่ที่ไหน
สุไหงโกลก
โอ้โหไอ้ห่าคนรวยสร้างคฤหาสน์สวยคนลก
หน้าบ้านพี่เนี่ยนะ ติดภูเขา
และหลังบ้าน
หลังบ้าน ติดทะเล
ไอ้เดี๋ยวสุไหโกลก สุไหโกลกไม่มีทะเล ติดแม่น้ำหรือเปล่าพี่
ผมจ้างให้เขามาขุดทำทะเล
โอ้โหคนรวย ไอ้ห่ารวย พี่เอาใหม่เอาใหม่หน้าบ้านติดอะไร
ภูเขา
หลังบ้าน
ทะเล
และตัวบ้าน
ติดธนาคาร
ไอ้เจิด มึงรวยจริงมึงรวยจริงไหมเนี่ย
อะ
มึงรวยแล้วมาผ่อนบ้าน
เอ้าทำไม เกิดมาไม่เคยเป็นหนี้อยากเป็นหนี้อยากผ่อนบ้าง
โอ้ มึงจะวนทำไมอ่ะ เดี๋ยว ระหว่างเราเล่นนะมึงหิวก็ไปกินข้างหลังไหม เออ อีเวนมานั่งกินน้ำยังก็อยู่บ้าน
ทองกวาว ถ้าหากว่าเจ้าอยากจะได้อะไรเนี่ยนะพี่จะหาให้เจ้าทุกอย่างเว้นไว้แต่ดาวและก็เดือนเท่านั้นที่พี่จะหาเจ้าไม่ได้
ถ้าฉันอยากได้พระอาทิตย์อะ
เพราะ
โอ้ยไอ้
อะไร
เล่นมุกอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เล่นมุกตัดมุกผมอ่ะ
เออเล่นมุกอะไรเออเล่นมุกอะไรมือเล่นมุกเหี้ยอะไร ออกมายิงไม่พักเลยปืนอัดเหรอ ไม่บอกไอ้หนูเดี๋ยวเปลี่ยนไปพี่เป็นพระเอกเองนะ
เออ
ไอ้ห่าอย่าให้พี่ติดขนตาพี่สวยมาก
เฮ้ยมึงกลับไปเถอะอย่ามามีเรื่องกับกูเลยเว้ย
มึงพูดอะไรอ่ะ
อย่ามามีเรื่องกับกูเลย กูอยู่กับทองกวาวดีๆมึงกลับไปเถอะเจอด้วย
มึงพูดอย่างงี้
เออ
คนละบอกกูไหมมึงคนละกระบอกกับกูไหม
เออเคลียร์เลยเคลียร์เลยเคลียร์เฮ้ยเคลียร์เลยเคลียร์เลยอ๋อ
คนละกระบอก
ไอ้
คนละกระบอก
เออ
ข้าวหลามใช่ไหมวะ
ครับ เอาเยอะ เฮ้ยอย่างอนเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยอย่างอนอย่างอนเฮ้ยอย่างอนอย่างอน มึงก็มีอะไรก็พูดสิมันต้องพูดยังไงก็พูดไปสิ
คนละบอกปืน
เออ
ถ้ามันตอบปืนมึงจะบอกว่าไง
ฮะ
กูหมายถึงว่าถ้ามันตอบปืน
เออ
เออ
มึงได้พูดข้าวหลาม
ถูกต้อง
เออ
แสดงว่ามันรู้ล็อกนี้เราต้องเปลี่ยนล็อกอื่น
เออ
เป็นเรื่องอื่น
เออ
เดี๋ยวเลยอะไรวะ
มึงกูอะ คนละเล่ม
เทียนใช่ไหมเทียนเล่มมาเทียน
โอ้
เฮ้ย สกัดไว้ก่อนโอ้โหขี้น้อยใจได้เด็กเหี้ย อยู่นี่ มันรู้มุกเหรอ
มันรู้
อย่าไปเล่นมุกกับมัน
อะไร
อ้าวนึกไม่ออกอย่างเงี้ย
วอนนะมึงอะ
ทำไม
มึงวอนแล้วมึงอยากโดนกูใช่ไหม
มาดิมึงมาดิมึงมา
มึงเอาเหรอ
เฮ้ยใจเย็นอย่ามีเรื่องเฮ้ยอย่ามีเรื่องเฮ้ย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 
พอแล้วหรือนี่โธ่
ไม่ใช่ลิเก โอ้ยมึงปัญญาอ่อนไหมเนี่ย
เฮ้ยมึงเอาอะไรกับกูดีกว่า
ต้องต่อยกัน
พี่เขา
ให้พี่แจ๊ดจัดการไปเลยพี่แจ๊ดเคลียร์ให้ยาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพี่
ใจเย็นโอ้ยใจเย็นมีเรื่องกันใจเย็นมีเรื่องกันในขณะเดียวกันที่ไอ้ขาวกับทองกวาวกำลังแย่งชิง
ไอ้ยาพี่แจ๊ด
ไอ้เจอมีเรื่องไอ้ขาวไม่รู้ว่าพ่อกำนันเดินทางมาถึงพอดี
พ่อกำนันมีเรื่องแล้วพ่อกำนัน พ่อกำนัน
กำนันเคลียร์
เล่นด้วยและเคลิม
กำนันเห็นว่าทุกคนกำลังมีเรื่องเห็นลูกชายโดนทำด้วยความคับแค้นใจกำนันจึงเอ่ยขึ้นไปว่า
ทำอะไรกันเนี่ย
โอ้ย มึงนี่ปัญญาอ่อนทั้งคณะ
ไอ้จิ๊บหายตีไม่ให้เกียรติตรงผม
เราเป็นกำนันผู้ยิ่งใหญ่เฮ้ยมึงทำอะไรกันวะ
เฮ้ยมึงทำอะไรกันวะ
มีเรื่องแล้ว
มีเรื่องอะไรกันเนี่ย
พ่อจ๋า
เดี๋ยวมึงค่อยมาเล่าพรุ่งนี้ก็ได้
เฮ้ย รอมาเล่าก่อน
พ่อรู้ไหม
ตัวนี้ฮาว่ะชอบ
ชาวบ้านจะมีนะพ่อไอ้ก้าวไอ้ก้าว มันจับฉัน
มันเป็นอย่างนั้นเหรอวะ ไม่ยังไงต่อลูก
มันจะใช้เมียพ่อมันจะจัดการให้ฉันด้วย
เดี๋ยว มึงเป็นอะไรเนี่ย หายกูยังฟังไม่รู้เรื่องเลย มึงลองไปคุยกับมันสิ
ฟังไม่รู้เรื่อง
แน่เดี๋ยว เฮ้ย
อะไร
กูมานั่งดูอะไรเนี่ย
เอามึงเป็นควายไอ้ข้าวมาเลี้ยงมึงไว้มึงต้องอยู่กับมันตลอด
เหรอ
แม่
อยู่เฉย
แม่
จ๋า
หนู
ไม่ต้องพูดเลย
เป็นหนู
แม่ มึงสองคนไปเล่นหน้าวัดไป ให้กูมายืนฟังอะไรเนี่ยพูดให้มันรู้เรื่องนี่แล้ว
ว่ายังไงลูกพ่อเจิดของแม่
เอาแล้วแม่มึงล่ะ
แม่ด้วยลูก
มันมีเรื่องอะไร ไหนลองว่ามาสิ
พ่อ แม่รู้ ฉันนี่นะ
เดี๋ยว เอาแค่พ่อแม่ลูกพวกมึงไม่เกี่ยว ออกไปไอเวรมาก่อไปกลมเร็ว
ไงฮะ
พ่อ ฉันเนี่ย มานั่งพร้อมพอดกอดรักกับของกวาวนะพ่อนะ
รับรางค่ะ ขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวค่อยเล่าเดี๋ยวค่อยเล่าลูก
ตอน
รับตังค์ก่อน
เรื่องของลูกเริ่มไม่สำคัญแล้วลูกไป
ขอบคุณสำหรับน้ำใจเดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะฮะ ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจนะครับที่มอบขึ้นมา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณจริงๆนะครับพี่หนึ่งครับเปิดไฟสว่างๆครับเล่นนี้แถวอยุธยาด้วยผมชักระแวงระแวงครับพี่
เดี๋ยวพี่เขาให้ไม่ถูก
ขอบคุณนะคะ
เปิดไฟสว่างๆพี่หนึ่ง ไฟตกครับพี่หนึ่ง พี่หนึ่ง พี่หนึ่งโอ้ยเฮียคนปรับไอ้นะ คนปรับมิกมึงดูกัญชาหลับไปแล้ว กูบอกให้อย่าดูกัญชา กินเบียร์พอ ไอ้โน่มึงเป็นคนที่กวนส้นตีนเหมือนมากนะ มึงเนี่ยสุดยอดนะ
มันเป็นการแสดง
อ๋อ ขอบคุณนะครับ
ยังไงก็ไปไวไว้กูรู้สึกอึดอัดเหลือเกิน จะหาไซส์ให้พอดีกับกูหน่อยก็ไม่ได้ น่าโมโห
ขอบคุณนะครับ
ระหว่างพ่อกับลูกใครจะติ้วกว่ากัน
ขอบคุณสำหรับรางวัลน้ำใจ พี่ๆน้องๆนะครับ มาร่วมบุญในงานไหว้ครูวันนี้นะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขนะฮะ
ขอบคุณนะคะ
เรามอบความสุขให้กับทุกท่านอยากมีรอยยิ้มนะครับ มึงได้ไปแล้วเดินไปทำไม เดินนู้น
เจ๊ มีแบงค์พันสบายได้ทั้งร้อยนี่
อย่าตลก มึงนี่เหมือนตลกคนร้านดาวจำลองมาก
พ่อจ๋าแม่จ๋า
โอ้โหไอ้หนูทำอะไร
โอ้ยจ๋าแม่จ๋า
ฉันน่ะมานั่งพำพลอดกอดรัก กับน้องทองกวาวนะพ่อนะ อยู่ดีๆคราวนี้มันมาจากไหนก็ไม่รู้พ่อมันหยิบไม้เลยฟาดฉันเพราะมันอิจฉาว่าฉันหล่อว่าฉันน่ะแต่งตัวดูดีแล้วที่สำคัญ มันหาว่าฉันน่ะแย่งทองกวาวไปจากมันทั้งที่ฉันไม่ได้เป็นแบบนั้นเลยพ่อจ๋าแม่จ๋า
แล้วทองกวาวอยู่ไหน เอา
เองต้องอยู่กับพี่นะทองกวาว
พ่อจ๋า พ่ออย่าว่า
นี่มันทำอะไรเนี่ย
เออ
เรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะอะไรเพราะเอง สาเหตุมันคืออะไร
ก็ ทองกวาวมาหาพี่ขาวนะจ๊ะแต่พ่อไม่ต้องสงสัยนะที่ทองกวาวมาหาพี่ขาวเพราะทองกวาวรักพี่ขาวจ้ะ
ฮะ มึงรัก ไอ้ข้าวโอ้ อีบัตตบ
ไม่ไอ้ชั่ว มึง ยังไง ฮะ กูบอกแล้วอย่าขึ้นเสียงกับกูไงฮะ เสียงก็สุกแล้วมึงอ่ะดื้อ กูบอกว่าอย่าดื้ออย่าซนไงนิสัยดัดไม่หายสันดาน ไม่เข็ดใช่ไหมมึงอ่ะขึ้นเสียงกับกูไปเลย กลับบ้านอาบน้ำนอนพรุ่งนี้เช้าไปเรียนนะมึง
โอ้ย บ้าวะเนี่ยพ่อมึงเนี่ยไปด่าเขาได้ไง
กูก็ลืมตัวเลย
ไอ้นี่ก็ปัญญาอ่อนไปนั่งไหว้ลูกอยู่เนี่ย
ลืมตัว
เอาลูกกลับบ้าน
ไป ไปเลย
พ่อกำนัน
ไปเลย
เรารักกันเห็นใจเราเถิดพ่อกำนัน
ไปเลย
เอาของมึงกองไว้ตรงนั้น
ไอ้เจ้า
ไม่ตักน้ำใส่กระโหลกชะโงกดูเงาตัวเองก็บ้างมึงเป็นใครลูกกูเป็นใคร ครอบครัวกูไม่คบหาสมาคมกับคนจนโดยเฉพาะมึงทุกวันนี้ เป็นหนี้บ้านกูเท่าไหร่ ดอกทบต้นต้นทบดอก มันเท่าไหร่วะ
แฉ่ง
ไม่รู้เท่าไหร่เป็นเท่าไหร่ นั่นควายมึงเหรอ
ควายฉันเองแต่พ่อกำนัน
กูรู้สึกถูกชะตากูควายมึงเหลือเกิน นี่เมื่อมึงเป็นลูกหนี้กู ควายมึง กูจะถือซะว่าเป็นการขัดดอก กูต้องการควายมึง มึงสนกับพายกันยังไงวะ
มาที่นี่ พ่อกำนัน
ทำไม
อีแข่งมันเป็นควายฉัน ถ้าเกิดแกเอาไป ฉันจะเอาควายที่ไอ้ไถนะ
แต่กูต้องการเพราะมันเป็นหนี้กูมึงต้องชดใช้
แต่ฉันไม่ให้
กูจะเอา ไม่ให้ เอา
ไม่ให้
มึงต้องให้กู
ไข่ปิ้งร้อนๆไหมจ๊ะ
ขายเท่าไหร่กันนะ
2 ใบ 10
เอามา2 ใบ
โอ้ยเวน ไปเลยปัญญาอ่อนพวกมึงเนี่ยฟังเพลงสนุกๆกันต่อจากพวกเราเลยดีกว่าครับ